สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาชมรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ ช่วงนี้ก็ จะถือว่าช่วงเก็บเกี่ยวช่วง กสิแล้วแล้วครับ เพราะว่าเนี่ยครับสองคันเพิ่นซอยกันนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อ่าเป็นรถเล็กนะครับรถเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มือหนึ่งเพิ่นก็ว่าได้หลายนะครับเฮ้ยตำรถใหญ่เลยนะครับนะครับ นะครับ การเกี่ยวของเพิ่นครับ สองคันพร้อมกันเลยนะครับ ให้พาไปเบิ่งไกลๆนะครับ นี่นะครับเป็นเบื้องอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ว่ารถเกี่ยวพร้อมกันเลยนะครับสองคันครับ นะครับเพิ่นโอ้ยครับ นะครับเบื้องนะครับ สุดยอดนะครับเพิ่นนะครับ รถเกี่ยวเล็กนะครับ แต่ใจใหญ่ครับบ่ต้องห่วงนะครับ งานเพิ่นก็ได้หลายกันนะครับบ่ต้องห่วงครับ อ่าของเป็นค่ายของคูโบต้านะครับ นะครับ ค่ายของคูโบต้าของแท้เลยนะครับนะครับ ครับเบิ่งกันเลยนะครับนะครับ สองคันพร้อมกันนะครับมาเบิ่งเลยนะครับอ่า เกี่ยวพร้อมกันสองคันนะครับ อุ้ยครับ นะครับ เข่าหนาๆนะครับเข่างามแท้นะครับเนี่ยครับบอกเลยว่าเข่างามดีนะครับ หนาเต็บเลยนะครับดันสบายนะครับ นะครับ โอ้ยครับเบิ่งนะครับ โอ้ยครับ สองคันพร้อมกันนะครับ <laughs> เร็วจัดนะครับเร็วจัดสุดจัดปลัดบอกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับคูต้าดีซีเจ็ดสิบนะครับนะครับเพิ่นบอกว่าสุดจัดปลัดบอกเลยนะครับ นะครับ ใครจะแรงกว่ากันนะครับ โอ้ครับ ตามกันติดๆเลยนะครับ นะครับ บ่ต้องห่วงนะครับนะครับ โอ้ยครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นลงมาเมื่อกี้ครับบ้านได้ทอด พอพอสองนาทีป่ะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วแล้วนะครับนะครับ โอ้ภาพย้อนแสงนะครับ เราจะพาเดินไปดูใกล้ๆนะครับ บอกเลยว่าสุดรัดสุดจัดปราดบอกนะครับโคโบต้านะครับโคโบต้านะครับ นะครับกับทีมงาน คลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนะครับโอ้เขาบดงามดีนะครับบอกเลยครับ เขางามแท้นะครับ โอ้เขางามนะครับ เขาหนาตึ๊บนะครับเขาพายครับ โอ้เขางามนะครับรถ รถเกี่ยวเล็กนะครับ ดันสบายๆเลยนะครับ บอกไว้ว่าดันสบายๆครับเป็นดีซีเจ็ดสิบนะครับ เป็นค่ายของโคโบต้านะครับ นะครับ โอ้ขับพาเลยครับพันหนึ่งครับคนที่แข่งกันนะครับนะครับ เออครับไล่กันมาติดเลยนะครับนะครับ นะครับ นะครับสุดยอดเลยนะครับ สองคันพร้อมกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนั้นนะครับนะครับ นี่คันหนึ่งนะครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งอีกคันหนึ่งคันนี้ไปนะครับนะครับ นะครับตามกันติดๆนะครับ สุดยอดนะครับนะครับโอ้ดันเข่าหนานะครับบอกเลยว่ารถเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ เบิ่งครับเบิ่ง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 ครับเบิ่งครับ สบายสบายเลยนะครับ สบายสบายครับ นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนะครับเขางามดีนะครับ เอาคันนั้นก็จอดนะครับ อู้อู้อู้เหรอ โอ้แน่นอนครับ แน่นอนนะครับโอ้ครับสุดยอดเลยนะครับ โอ้ครับ บ่ต้องห่วงครับ เพราะช่วงนี้ก็เป็นฤดูไทยเก็บเกี่ยวแต่ว่างานเพิ่นก็หลายอยู่เด้อครับว่า โอ้เกี่ยวมื้อหนึงมันเกี่ยวได้หลายนะครับถาม เฒ่าแก่เพิ่นว่ามื้อหนึงได้หลายนะครับรถน้อยนะครับ อ่าถือว่าบ่ธรรมดานะครับก็สามารถ เกี่ยวได้เทียบเทียบกับรถใหญ่กันนะครับนะครับ สองคันพร้อมกันเลยนะครับ นะครับ โอ้ยครับ เอ้ยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวมาได้ เราหลบคนยังไงกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับนะครับ นะครับบอกนะครับเป็นแรงด้วยกันเลยนะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับบอกเลยว่าสุดยอดครับดันเข่าดีมากนะครับเข่านาครับ ฝากเบิ่งคลิปเป็นจบด้วยครับโอ้สุดยอดเลยครับ อาจจะแรงกว่ากันนะครับ <laughs> สุดยอดเลยนะครับสองกันพร้อมกันครับ เกี่ยวสองกันพร้อมกันเลยนะครับนะครับโอ้ยแล้วครับ โอ้คันนี้จวดนะครับนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วพอดีนะครับเนี่ยครับ สิแล้วแล้วนะครับ นะครับ นะครับ อู้ มันมุมนี้นะครับจบพอดีนะครับวันนี้ครับ ก็จะเก็บมุมนะครับวันนี้ครับ อย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องด้วยนะครับช่วงนี้ก็เป็นนาเกี่ยวเขานะครับว่าสิลงคลิปรถเกี่ยวเขานะครับ โอ้ยครับสุดยอดเลยนะครับครับ ว่ายางมันขนาดนะครับขนาดเป็น ครับคุณน้ำมันครับ มันกันเนี่ยครับ โอ้ครับ โอ้โห โอ้ แน่นอนแล้ว คนขับในจวดนะครับ บอกเลยว่าเร็วแรงนะครับ สุดจัดปลัดบอกนะครับ นะครับ จดจัดจดจัดนะครับ ครับเขางามนะครับ ทั้งนั้นทั้งนั้นนะครับ ทั้งนั้นที่เก็บมุมนะครับเนี่ยคันคันนี้มาก็ที่จบเลยนะครับวันนี้ครับ นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยนะครับเพื่อกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับ คันหนึ่งมันจะออกไม่นะครับคันนี้มันจะออกไม่นะครับ คันนี้คันหนึ่งมันก็จะออกก้อนก้อนกันนะครับ มาแล้วครับ เร็วแรงนะครับบอกเลยครับ สุดจัดปลัดบอกนะครับสองคันเลยนะครับ ครับอีกคันหนึ่งครับ เขาก็บางท่านก็ชมเป็นแนวทางมาเขาใส่รถรุ่นไหนนะครับว่าทั้งช่องก็ลงไปหลายรุ่นนะครับ นะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับนะครับอะไรมันก็หาง่ายนะครับ แต่คนมักนะครับ นะครับ แล้วเหรอครับไปแล้วครับไปครับเขาไปเทแล้วครับ นะครับ บอกเลยว่าสุดจัดปลัดบอกนะครับ เบื้องโคตาทำงานพร้อมกันนะครับ อ่าจะได้ขอจบคลิปซ้ำนี้เด้อครับแล้วพอดีครับจะจบงานพอดีนะครับ นะครับของงามนะเพิ่นคงว่าเพิ่นจะต่อให้เพิ่นบ่นะครับ ขอจบคลิปซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ